ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
นะแต่มามากินเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะ
ผมรุดนะครับมาลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานสินค้าดีบูนแล้วนะครับอาการดีขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคุณแม่อาการเป็นหนักมากนะครับแล้วก็อายุเยอะด้วยแต่ทานสินค้าดีบูนเปลี่ยนไปแค่กล่องเดียวนะครับก็อาการดีขึ้นเลยนะครับคุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบแปด
หกสิบแปดเนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
ซาปัว อ๋อขายส่ง
ใครส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆสิครับเนาะต้องยกของยกอะไรนะครับ
แข็งแรงอะ แล้วก็ไปอุบัติเหตุมาสามปี
อ๋อแสแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
นะ ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
นะรถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ
ฮะ
มัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่ารักษาแบบไหนเอ่ย
ก็เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
<laughs> หลายหลักแสนใช่ไหมครับ
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดโอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษาแล้ว
อ่าตั้งแต่กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
ครับ คุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
นะแต่มามากินเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
อ๋อ ครับ มีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้น
อ่า
นะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู
อ่า
นะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัดนะ
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
นะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบห้าค่ะ
ทำไมนะครับถึงได้ตัดสินใจทานดีบูนมีอาการยังไงครับ
ก็ปวดเข่าปวด หัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
อ่าแต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะก็ไม่ไม่ไม่ แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่านอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวา
ไม่ไป
ไม่ไปเลย
ไม่ไป
เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
โอ้ไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
สองปี ก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่เปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
ครับ สองกล่อง
สองกล่องคือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
ค่ะเดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
นะ ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะ
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
ต้อง อืมใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ใช่ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ครับ ครับตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่ที่ที่หน้าปากซอยเลย
ใช่ อ่ายืนได้นาน
ตอนนี้ทานไปแล้วสองกล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ค่ะผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉัน
เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับ
ค่ะ
เรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบูนผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ
อย่างน้อยเซตสองกล่องสามกล่องนะครับ
ดีมาก ดีมากค่ะ
อ่าพี่สุภาพรยืนยันว่าดีมากนะ
ดี
สำหรับใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่ามีเสียงก๊อบแก๊บในหัวเข่าเส้นตึงงอเข่าลำบากนะคะ หรือว่าปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขาชาปลายเท้า ปวดคอสะบักจมร้าวลงแขนชาปลายนิ้วมือ เป็นข้อเข่าเสื่อมกระดูกทับเส้นเกาต์รูมาตอยด์นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ สามารถที่จะโทรศัพท์มาสั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะเจนนี่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านทุกรายการสำหรับสินค้าของเราส่งของแท้จากสำนักงานใหญ่เท่านั้นนะคะ และถ้าใครมองคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วโทรมาสิบสายแรกเรามีโปรโมชั่นดีๆรอทุกท่านอยู่ค่ะ โทรมาเลยนะคะ